เอาละครับพวกผมนะ KoonChayFiw แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Dragonball Z เหมือนเดิมต่อยต่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ
อ่า
เพื่อ
<laughs> มาวันนี้ตามปกคลิปเลย
มาวันนี้ เหมือนเดิมเช่นเคย
เราไม่ชักช้าลีลาแบบ part ที่แล้วหรอก
เช่นเดิม <laughs>
<laughs> พูดเลยกว่าจะพูดได้กินกี่นาทีวะ
อันนี้ อ๋อไม่เยอะหรอกไม่
อ่า
ไปครับไปอย่าลีลาฟิวไปเร็ว
นะไปเลยไปเลย อยู่ไหนอะ
จะมาฆ่าทิ้งตลอด
อยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
ไปแล้ว
อยู่ไหนนะ
พระจอพุ่งจะสู้ไหวไหมเนี่ย
นำไปเลย ไปแล้ว มันต้องไหวอยู่วะ
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่นั่นไงลงไปเลย
ไหนไหน ไอ้นี่มันคือไข่วะจำไม่ได้ละ
อ้าว
มันรู้อยู่ว่าแต่มันคือไข่วะ
อ่านชื่อสิเราอ่านชื่อ
เออนั่นแหละ มัน
โงกุล <laughs> โงกุลไง
ซีซั่นสี่
ซูเปอร์ไซยาโฟซูเปอร์ไซยาโฟ
แต่งตอนไหนวะ ตอนไหนวะจำไม่เห็นได้วะ
ภาค GT ตะวันไม่ได้ดู GT นี่หว่า
ไม่ได้ดูไงเอ
โอ้โห
อ
โอ้โหเลือดเลือด
ว่า ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เลือด
เอื้อเฮือเฮือ
มาจอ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 
อุ้ยลืมใครโอเคนฟิว
อ๋อ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีแม่งแรงชิบหายเลย
แล้วก็
ตีแรงชิบหายตัวตายแล้วล่ะ
อะไรวะ part ที่แล้วที่แม่งเกิดไม่ได้คืออะไรวะ
เออมันบั๊ก
ไปวัก
เออ
ไม่ไปวักไอ้นั่นน่ะ โคตรแย่เดี๋ยว
อาจอ
ต้องพิมพ์อย่างเงี้ยไม่ใช่ game mode ดีบีซีรีไวท์ติดกันอย่างนี้
อ้าวกดผิดปุ่ม
เออ part ที่แล้วผมแม่งไปวัก
ไปพีเวนต์น่ะ โอ้โหตายแล้ว
ก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่ก็งงทำไมพิมพ์ไม่ได้
เดี๋ยวจุด เนี่ย
เออ
เดี๋ยวแปลงร่าง
มันขึ้น error ไหม
มันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ ก็ที่บอกมันไม่ขึ้นอะไรเลย
ระวังพลังขึ้นเตาพลังขึ้นเตา
ไคโอเคนแบบชั่ว เอา20 ก่อนแล้วกันนะ
อาจารย์
เดี๋ยวเด็กมันตาย
เราเปิดเท่าไหร่วะเราเปิด20โอ้ย
ไปหาคุณชายเทพซ่าอุ้ยโอฟิวโอ้
โอ้ย อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มัน
โอ้โอ้ติดไฟ
ขนาดใครโอเคแล้วนะแต่มันยังตีอุ้ยแรงแรงแรงชิบหายเลยแรงชิบหายเลย
โอ โอกู มันโหดจังวะ อู้ตายแรงจริงอู้แรงจริง
เออ นี่โชเซียนเหลือไหม
ไม่มีมีแต่เนื้อ
โอ้ยแม่ง
ดูดเนื้อแล้วคือโอ้ตายแหละ
สม สมแล้วที่เป็นซูเปอร์ไซยาโฟ ไม่น่าเลยตะวัน
ไม่สมอะมันเทพซ่าไปมันเทพกับบิวได้ยังไง บิวน้อยใจนะฟิว
เออ บิวน้อยใจ
บิวน้อยใจนะเว้ย
อุ้ยเฉียดไปหน่อยหนึง
เป็นหนึ่งเทพทำลายล้างมันมาฆ่าเราง่ายจังวะ
อ่า เรารู้มาแล้วรู้ความจริงมาแล้วว่าสเกลพลังของบิวอะเอ้ยไม่ใช่ของบิวกับโงกุลอ่ะมันไม่ใช่60 ต่อ 10นะ
คือเท่าไหร่
จากในอนิเมะมันไม่ใช่เพราะมันปูเรื่องใหม่ ไอ้60 ต่อ 10เอ้ยอะไรวะ
เอา
ที่เป็น 60%น่ะ
กดผิด
คือแบบ มันเป็นใน the movie เท่านั้นมันไม่กะจะเอาทำอนิเมะไงเลยเอาสเกลพลังเวอร์ไว้ก่อน เออ
อ๋อ
พอทำอนิเมะปุ๊บ
คือมันก็ไม่ได้เทพซ่าขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม พลังบิวถึง
อ๋อ
น่าจะไม่ถึง 50%อ่ะ
มันหลอกดาว อ๋อ
มันเยอะมาก
มันเป็นยังซี่นี่เอง
<laughs> เออ
ชวบ
ตืบมัน
ใครเข็นเอาสัก50ไม่น่าไหว20
50ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว
เทพซ่าโบมาม่า 55อี
อาจารย์ไคโอเคน
เกินไป อุ้ย
โอ้ย
จุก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 โอ้
คูณร้อยแม่งแต่ใช้แค่ 50%
จุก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  จุบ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 
อาจารย์ไหนวะ
โอ้นี่50ปะเนี่ยโอ้โห
อือหือ
เลือดเลือดเลือดโอ้โห โหดว่ะ
โอ้ย
มันไม่ถึกแต่มันตีแรงอ่ะ
เออมันตีแรง <laughs> ตีแรง
ว่า
ตีแบบแรงไม่รู้จะแรงยังไง
โอ้ โหจะตายจะตาย แรงเออใจเย็น
<laughs> ลองเป็นเกมลองเป็นธรรมดาที่ไม่ใช่
เข้ามานี่จ้ะ
Dragonball นะมาสู้ดิ <laughs> ไม่รอด
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
เออหมัดเดียวจอด <laughs> อย่างกับไซตามะ
เอาอะไรวะเอาเฮ้ยโอ้โหโอ้ใจเย็น
เออระวังระวัง
โอ้โห คิดภาพเอาผลปีศาจวันพีชไปสู้
อืม
ตายห่า
ต้องโลเกีย
ไม่ใช่โลเกียก็ตายห่าเออ
โอ้เลือดแม่งเหลือ7 ล้าน จาก10 ล้าน
มามันต้องมันโอ๊ยโอ้โห ผมนี่จะออกไปแต่ขอบฟ้า
อันนี้เหมือนเอาระยะให้มันปล่อยพลังขึ้นเต่าใกล้ไปหน่อย
เอาพลังหมด
โอ้โหก้อนอะไรสีขาว
เออ
ๆเงยหน้าไป
มันคือก้อนเหรอวะก้อนเนื้อติ่งเนื้อเศษซากของเนื้อ
เออ ก้อนบอลเกงกินี่เอง
เออมันเห็นได้ยังไงอ่ะโอ้โอ้โอ้
<laughs>
ตี
เนี่ยอะไรแล้วมัน
โอ้โห แล้วหลุมมันก็ลึกเหลือเกิน มันจะห้าอะไรนะ
<laughs>
ห้ากินปากกินปากไม่ใช่เล่นพูดเล่น
รู้ไหมทำไมมันปลาไก่เหลือเกิน
ทำไม
มันไม่คิดกราวิตี้ <laughs> มันไม่คิดแรงโน้มถ่วง
มันเห็นไม่ใช่อะไรมันไอ้นี่ด้วยมันเห็นไกลด้วยเว้ย เมื่อกี้ก็อยู่ไกลนะแม่งเดินมาหาเฉย
<laughs> จ้า ไหนวะ
ลงหลุมไปซะกลับนรกไปชิบหาย
มันอยู่ในนรกอ่ะ
ตาม ตามไปมันไปทัวร์นรก
<laughs> อจอยิงมั่ง ไม่ได้ไม่ได้อันนี้จะมัวลีลาไม่ได้
โอ้โอ้ ทำไมคือ
<laughs> ไหนวะ
โอ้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 
เอาเฮ้ยเลือดเลือดตะวันเลือดเลือด
โอ้โอ้โอ้
นี่นี่นี่โอ้ตายตาย
เอาเถอะ
เออ
โอ้ยฮะเออตายเกือบตก
เออ
ชิบหาย
ดีที่มันตีไม่ไกลเท่าไหร่โอ้ยโอ้ย
มันโหดว่ะ
แต่แม่งตีติดไฟว่ะ โอ้ย นี่ร่างนี้มันก็ใช้มังกรทองได้นะ
ติดไฟแล้วมันมองจอไม่เห็น มังกรทอง
เออบัตรมังกรทองที่พูด part ที่แล้วหรือเปล่าวะ
part ที่แล้วดิ
อ๋อโอ้โหสุดยอดสุดยอด
พูดเมื่อไม่นานมานี้ลืมไหมวะ
อือ
ใช่อะไรคิดเนี่ยกู
เฮ้ยเฉียด อาจารย์เราน่าจะลง mod ไอ้นั่นเพิ่มนะไอ้ที่มันฟันแล้วมีแอนิเมชัน
อ๋อ
เออที่ฟันฟันแล้วหมุน
จะตีกันหรือเปล่าล่ะบางที
โอ้ยเลือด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 โอ้ยโอ้ยเลือดตายตายตาย
สู้เขาฟิลแปลงร่างแบบ
อุ้ยไปเฉียดพลังเห็นต่างไม่เฉียดไปหน่อยหนึ่ง
ไอ้สยาโรสมันแปลงอะไรวะลืมแล้ว
นี่อยากเป็นนะ
อยากเป็นดิ
TPC อะไรวะ TPC ธรรมดา
เบื่อแล้วเนี่ยบัวเบื่อคนดีอยากเป็นคนเลว
ใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่า
อุ้ย
น่าจะนี้
ชวบชวบ มันต้องเจอะไรขึ้นต้นไหมฮะ
JMC
เอาขึ้นไม่ได้
A ได้เปล่าวะ
บินไม่ได้
อ๋อนี่นี่นี่
บินไม่ได้ฟิวช่วยด้วยบินไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยบินไม่ได้จริงจังว่ะ โอเคได้แล้ว
ตึ๊บ
หงมาห้ากลิ่นปากไม่ใช่เรื่องเล่นๆ โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยมาโหพร้อมแปลงพอดีเลย
อ่าพลังเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนึง
สุดยอด โอ้โห
เฮ้ยไคโอเคนไม่ได้วะ
ลอยจะออกไปแตะขอบฟ้า
ทำไมไคโอเคนไม่ได้นี่อ๋อเต็มแล้วนี่หว่า
แหม่
พลังเต็มที่แล้ว
จ่อจ่อ จ่อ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 เอา
เอ้ยเอ้ยระวังระวังมันจะตายแล้วอือ
ตกหลุมมันตกหลุมอู้ตาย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  ตาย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 
อาจารย์จิ้มแม่ง
สู้เขาฟิล
โอ้ย
ชวบ
เอานี่ไปกิน
ชวบ กินปากไม่ใช่เรื่องเล่นเล่น
พลังขั้นสูงสุด
อ๋อ
ของซูเปอร์โนวา
มันบินไม่ได้วะเป็นไรวะ
กด F สิ
เออแม่งบ้าก่อนบินแบบบินในนั้นบินไม่ได้แล้วอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นวะ ตะวันหัว
อยู่ข้างล่าง
โอ้ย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 ตาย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 
เอาล่วง ฟิวล่วง
ตายดีแม่งเลย
แล้วเจอ Final Flash ยุบ
โอ้ยติดติดติด
Final Flash
โอ้โหไปโดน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 เยอะ
โดน
น่าจะโดนแต่ไม่เข้า
เข้าหรือเปล่า โดนแต่เข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โดนแต่ไม่เข้า ไม่น่าเลยโอ้โหมันยังค้างอยู่เลยว่ะ
สร้างสรรค์ นี่พลังนี้ด้วย อันนี้พลังอะไรวะลืมแล้ว
พลังอะไร
โคตรเยอะนั่นดิ
เอ้ยยังเห็นค้างอยู่เลยว่ะ Final Flash ตะวัน
ลองมั้ง ของเขาดีไง ชวบ อันเก่าหมดอันใหม่ไป
โอ้ยแหม
ไม่มีความเข้าเลยว่ะ
เออตาย
เอาตา
แหมแรงชิบหายเลย
จู่ๆก็วูบ
พระเจ้าวิ่งแล้ว
ฮึบอันนี้พลังสร้างเองใช่ไหมอันบนสุดใช่ไหมวะ
ใช่ใช่สี่อันบนอะสร้างเอง
ใช่ มีแค่3อันนะฟิว
อ่า
เพื่อ
เฮ้ยทำไม TP เพิ่มวะ
บับ เข้าไหมเนี่ย ไปเข้า พร้อมรีเลือดพร้อม ชิบหาย
อ๋อ
กินแบบ มาพนุ่มน้ำมนต์โอ้โห
หนุ่มมนคนหลายใจ
พนุ่มน้ำมนต์คนหลายใจ
BBC
อุ้ยไอ้จ้ามันจะตายแล้วเท่าไหร่วะเนี่ยดูแบบดูไกลๆกัน1,800,000 1,800,000 1,800,000 จุ๊บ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 
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าวทำไมมาเกิดอ๋อมันมาเกิดบาร์บีดี้วะ
โอ้ ไหนวะตีไปโดนตีไปโดน
พระเจ้า
โอ้เล่นเหลือ1,000อ๋อ ใจเย็นๆนะเจ้า มาหงมาห้า
ไอ้ยะเราได้พลังมารมาแล้ว
เห็นปากอะ พลังอะไรอะ
พลังเอ็มบนหน้าผาก
พลังเอ็มเนี่ยเหรอ ขยับขาจะเป็นรูปตัวเอ็ม
ใช่ใช่
โอ้ย
นี่พลังตะวันคือเท่าไหร่ตอนนี้
เลยสิบพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้าน
นับแป๊บ
พันล้าน1,500
นับแป๊บ
1,500 ล้าน
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน9,500 ล้าน
ฟิวคูณเท่าไหร่ฟิว
คูณร้อย ตะวันเอาคูณร้อยดิ
อ้าวหนาว มันจะตายไหมล่ะคูณร้อยละ
แค่ดูพลังเฉยๆดูพลังเฉย
6,000 ล้านอ่ะ 6,000 ล้านว่ะ
ๆหก <laughs> พลังมารแม่งเพิ่มโคตรเยอะ โอ้โห
เอา
กด V ดู stat ดิ
ที่ไหนวะลืมละบาร์บี้ วี 70,000 70,070ได้70,700อุ้ย
ไหน อันไหน70,000ละ
70,700ของสเต็ง
ทำไมมันเยอะอย่างวะ
เอามาเห่ามาเห่า
ของเราแค่ 45,500
เอาแล้วทำไมมันเยอะจังวะฟิล
เอ้ยไม่ใช่ 4,500เอ้ย45,000เออ45,000
เด็กอะ
เลขเรา35,000
โอ้
ตะวันเท่าไหร่
แล้วคุยเลย20,000เอา
<laughs> โอ้ยเพิ่ม
2,000
stat โคตรเยอะไปเรียนดิไปเรียนดิ
วิว วิวอะ
แปล
วิววิว
สัญลักษณ์มันต่อยแม่ง
เวลเออวิว
ต่อยทีแสน
เวลอะไร WIL อะเท่าไหร่ฟิล
W L 28,000
โอ้นี่ไงพลังเยอะพอนี้
พลังเยอะเพราะมัน
เอ้า
ใส่สิบร้อยพันหมื่นแสน
รอยรอย
damage 200,000ว่ะ
อ่ะ
skill
อุ้ยเอา กูจะตายโอ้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 ใครเคนใครเคน
เอา ลบลบเลยลบเลย ร้อยพันพัน
ด่วนด่วนด่วนโอ้
พลังขึ้นเต่าพลังแสนหนึ่งอะ
มันจะหงมาห้า หงมาห้าใจเย็นกินปากไม่ใช่เรื่องเล่นๆโอ้
อาจา โอ้ดูเลือดมันลดดิ เมื่อกี้ลดไปหน่อยหนึ่ง
อุ้ยฟิว รู้มันรู้มันอย่าให้มันได้เกิดอย่าให้มันได้กลาง
ต้องเจอนี่พลังขึ้นเต่า10 เท่าเอ้ยไม่ใช่อันนี้
มามันจะตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเท่าไหร่วะ
ใช่มันใกล้ตายแล้ว อัดพลังขึ้นเต่า10 เท่าเข้าไป
เฮ้ยเหลือ600,000 แสน 600,000
อยู่ไหนอย่าหลบดิอย่าหลบอย่าหลบ
600,000มันต้องเจอ
มันหลบวะ
พลังขึ้นเต่าอันไหนวะอันนี้
อาจารย์ปึ้มโอ้ยเฉียวเฉียว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ครับ
โอ้ยเต็มเต็มเลย
ฮาเมฮาเมอันไหนอยู่ไหนนี่ไง
โดนไหม
โดนปะวะ อย่าเดินดิอย่าเดิน
โดน
เฮ้ย เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่
เล็กนิดเดียวเอง มันติดพิษหรือเปล่าวะน่ะ
อ๋อมันคูณไอ้นี่หรือเปล่าเดี๋ยวเอาใหม่
โอ้ย ตายยังวะน่ะยังไม่ตาย
ไม่เอาดีกว่าเอาท่าอื่นท่าอื่น
<laughs> โอ้ย
ฮึบไอ้อะไรวะบอลเกงกิชวบ
ป่าโคตรไก่เลย
ปบ
โอ้
เอ
ใกล้แล้วมันใกล้แล้วโอ้ย
อ ตายแล้วจะตายแล้ว ปล่อยพลังมันจนมันตายเดี๋ยวไหม อาจจะร่วมด้วยช่วยกัน
เออ เข้าหน่อยนึงแล้วแม่งก็ฮิว โอ้ยหัวเราจะหมดแล้วเนี่ย
เอาพลังตัวเองเนี่ยพลังตัวเองน่าจะตายแน่นอนฟันธงไว้เปิด
เราไม่ให้เราไม่ให้
เอาแม่งสุดเลยนะฟิล
เราจะ the last
80,000เอง90,000เอง
the last
ชิว
the last คามิฮามิฮาอุ้ย ไทม์เทนอือ
ๆสาม
เรียบร้อย
เอ้าฟิว
The last ไง เราได้ของโหดมาแล้ว
ฟิว
โอ้ย
เร็วที่สุด
เจ้าของหายไหมเนี่ย <laughs> ของหายเลย
อุตส่าห์ชาร์จ
แต่ยังมีนี่อยู่
ของหายว่ะ
โอ้โหเนื้อหายไปเยอะเลยอะตอน
ของหายของหายของหาย
มานี่มานี่มาดูอะไรมาดูอะไร
เยอะเยอะเยอะ
ดูตรงนี้นะ ข้างล่างข้างล่าง
คืออยู่ไหนวะ
เนี่ยกินแป๊บ
อ๋อ ไหน
นี่ดูดูดูยืนนิ่ง
อ่ะ
<laughs>
เอาอีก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  ฟังจะแตกฟิว
ถอยถอย
อ๋อ หูเอว
หูฟังพังแล้ว
ไอพีหูฟัง หู
หูฟัง
เนี่ยพัง หูเนี่ย
เปิดลงไม่ได้
หู
มาทำเซต ศูนย์
ชวบ
มาเรามาขอพรดีกว่า
อึ๊บ
เก็บครบแล้ว7 ลูก
พออะไร เว็บไหนเดี๋ยว
แน่ แน่ มา ตึ๊บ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 7 ลูก
ไหนวะฟิว หากัน
ดู minimap อะ minimap
อยู่ไหนวะ มีนี่แม่มีแต่เดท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 เนี่ย
เห็นมันจะเห็นไอคอนอยู่อะ
เดี๋ยวลบก่อน
เนี่ย หมุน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 อยู่ไหนข้างหลังตะวันหรือเปล่าวะ หันหน้ามาทางหอคอย
อ๋อ โอ้โห ไกลจังวะ
ก็จอเราไม่รอแล้วกดมา
ไหน ขอพรอะไร
นี่ขอพรวิธีขอพรที่ถูกต้องเราต้องทำแบบนี้
ไอ้นี่อะไร ฆ่าไม่
ถ้าจะ
ฆ่ามัน
ตายไหมนะ
ฆ่า
ไม่ตายเลื่อนมันไม่ลด
มันจะตายอ่ะ
แต่ก่อนเลื่อนมันลดได้นะ <laughs> ช่างมัน
อ๋อ
ขออะไรดีเอาตาย
อ๋อนี่ไง
<laughs> เพราะว่าทำอะไร โอ้เราจะเปลี่ยนออร่าเป็นสีอะไรดี
เจ้ามังกรตาย
เอาออร่าสีอะไรดีวะ
แล้วแต่ดิฟิวอยากได้สีอะไรล่ะ
อ้าว
เอ้ามันยังอยู่ได้ไงวะ มันตายไปแล้วไหมอ่ะ
เปลี่ยนปะวะเปลี่ยนแล้ว
โคตร
ดูบนหน้าผากดูบนหน้าผาก
อะไรสีส้มเหรอ
ดูหน้าผาก
เป็นลูกน้องของบาร์บี้ดี้เหรอฟิวจะเอาปะ
เออใช่ เวจิต้ามันยอมเป็นลูกน้องเลยนะ
พีพีหรือเปล่า พีพีเปล่าพีพีเปล่า
ได้ได้
มาเดี๋ยวชาร์จรอแป๊บ
จอเปียง
ชุบมา ใครเป็นผู้ชนะ
โอ้แน่นอนฝนตกเลย
แล้วบอก ฝนตกเนี่ยเห็นไหม
เออ
โลกจริงก็ตกในเกมก็ตก
เธอเคลียร์บ้านตะวันตกแล้วล่ะ
ตกอะไรนะ
อ้าว
ไม่ตก ไปถึงบ้านฟิลไง
ใช่ นึกว่ามันไปถึงแล้ว เออแม่งเร็วชิบหายเลย
ยัง เปล่า รู้ใส่หูฟัง
มาจะปล่อยพลังหรือจะฟันกัน
ยัง ฟัน
ปล่อยพลังสักหน่อยดีไหม
แบบ The Fat อะ The Fat อะ
ปล่อยพลัง
The Fat พลังอะพลังแต่งเองนะเว้ย
แล้วแต่ บินบินบิน
แวบมา
ตะวันไปติดนู่นเลยติดภูเขา
เอาสูงจังวะฟิว
ภูเขานู่นดิ
โอ้โห
<laughs> นู่นนู่นนู่น <laughs> อยู่ข้างหลังตัวเองแท้ๆมาเอายังไม่ต้องเต็มหรอกพอละแค่นี้แหละ
ภูเขาไหนวะเอาเขานี้ กันฮะ
สองหนึ่งปล่อย
เอาดิสาม นับดิ เอาผิดนะ
แล้วจะบึ้ม
แผ่นดินผู้หายไปกระสายลม
ระเบิดหน่อยเดียว ถ้าอะไรที่ระเบิดได้
ไม่น่าเลยเอาใหม่เอาใหม่
ของตะวันนะ
ท่าอันแรกอะ
ถ้าอันใหญ่ๆชูแขนขึ้น
ท่าอะไรวะ ท่าแรกเลยอันเนี้ย
มาเอาท่าแรก อ่ะชาร์จเลย
เออ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนโอ้ยค้างหมุน
อึ๊บหมุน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 
มาเอายัง
โอ้ผิดทาง
ปล่อยแม่งปล่อยเลย
ไปยัง นับ โอ้ข้าวอยู่ไป
บึ้มโอ้โห
ฆ่าเจ้าของดีกว่า
โอ้โห
จ้ะโอ้โหโอ้
สร้าง
โห
นี่บ้านเรา
เท่เท่เท่
บ้านใหม่
ปานมา
เหมือนนึกถึงตอนนั้น
โคตรเท่
ที่เบจิต้าโดนโงกุนไคโอเคนแล้วต่อยเปี้ยงเข้าไปในภูเขาแล้วภูเขาแม่งเป็นรู
ตอนไหน
อ่า
ภาคซูเปอร์นะ
ไม่ใช่ภาคแรกเลย
อ๋อ
เออ
ภาคแรกเลยมีใครเคนแล้วเหรอ
มี มีตั้งนานแล้วมีตั้งแต่ภาคแรกมาก่อนซูเปอร์ไซย่าอีกมาแผ่นดิสแผ่นดิส มาลองดูจะโดนไหม
มา โอ้เอาอะไรไปสู้กับตัวเอ็มวะ
<laughs>
คนมันอัพผ้ามาเอาผิดแผ่นดิส
อะไร แผ่นดิสอ่ะ เราไม่สนแล้วเราปล่อยแม่ง
นับ โหลูกโคตรเล็ก ตายแล้ว
ตั้ม
เรียบร้อย อนุสรณ์สถาน
หลูเลยเธอ
ครั้งหนึ่งเคยมีคนตีกันตรงนี้
เดี๋ยวนะเหมือน
ข่าวแม่ง
นี่นี่ เราต้องอนุสรณ์สถานไว้เป็นที่ระลึก
อู้มันตีไม่เข้า ไหน เอาพีดีนั่นแหละนิวเคลียร์ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยผิดอัน
ตรงไหนวะ
อันนี้สิ
เราใครมา
ตึ๊บไม่มีไม่มี ไม่ม
แน่ใจ
ี ใช
แน่ใจ
่
ไม่เชื่อ
มันชื่อว่าอะไรว่าเดี๋ยวคิดก่อน
แวบ แวบ เดี๋ยว ไหนบอกไม่มี มาชงชื่ออะไรเดี๋ยว
เออ ใช่เปล่าวะ
หมาเห่าแล้วชิบหาย
เอาไว้เงี้ย คลิกได้ไหมวะ
อ๋อ ข่าวแม่ง
คลิกได้
เฮ้ยเดี๋ยว ไหนฟิวเดี๋ยวอยู่
อ่า
เดี๋ยว
มันจะหายไปปะ
คิดไม่ได้ป่ะ
อ้าวหาย
เรียบร้อย
ไม่น่าเลย
ไม่ อนุสรณ์สถานอนุสรณ์
แม่
โคตรเท่
ไหนวะ อ่ะอันนี้ก็
ได้ยินเสียงหมาเห่าไม่ต้องตกใจอะ
<laughs>
บ้านผมเอง
ต่อยเอ้าตาย
เออโคตรเท่เอา อู้เลือดมันน้อยกว่าแสนหนึ่งนะเมื่อกี้
เออเออ
แสน
พระเจ้า
หรือล้านวะ
เอาไว้งี้แหละปล่อยไว้ปล่อยไว้ไม่ต้องคิดก่อน
เฮ้ยมันไม่ตายไม่ตายเอา
<laughs> มันใหญ่เกินไปไหม
หัวติดเอาหายเอา
<laughs> เน่าหายเหรอ
หาย
ว่า
<laughs> ช่าง
ทำไมทำไม
มันแล้วกันนะ
เฮ้ย
เอาไม่หายเดี๋ยวมันก็หายก็
โอ้ยแม่งเดอะแฟตไปว่ะ
เอาตัวเล็กดีฟิว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
นี่แหละตัวเล็ก เออ
เออ
หด หด
เดี๋ยวก็หายไป เออเรียบร้อยหดฟุบหายไปกระสายลมแมววุบ
มันมีแค่สองอันเอง อะไรวะ
ตัวที่มันตัวนั้นดิ
นี่นี่
ไอตัวเทพเจ้ามังกรธรรมดา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันอื้อ
เดี๋ยวพังแบบพังฆ่ามันฟิว
<laughs> วันพันแมนวะ
เกมมันจะจบไหมเนี่ย
เออหลวงไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะมีโหลด save จบประวะไม่มีใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในโลกเดอร์
ไม่มี มันไม่มีจบหรอก จบแล้วมันก็แค่นี้แหละ
เวล โอเคเก็บเวลแป๊บ
เก็บเวล วันพันแมนเฮ้ยดาบเหรอเฮ้ย
ปั๊บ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  นี่ครับ
ดาบเหรอ
มาอะไร
เนี่ย
โอ้ยเกือบไปโลกไหนทำอะไร
ปักไข่มังกรดาบไปปักอยู่ตรงไข่มังกร เนี่ยจับหยิบมาแล้วเนี่ยมันปักอยู่
ไม่เห็นมีวะไหนวะ
ตอนแรก มันปักอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเนี่ยมันปักแบบนี้
อ่า
เออปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
อ๋อเท่เท่เท่ Dragonball ปะทะมังกรใครจะชนะ
เออ เรียบร้อยเลย
ทีเดียวตาย ไม่น่าเลย มาโอเคฟิลไป
มา
เถอะ
อ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะผมซับอยู่ซ้ายขวาบนเหมือนเดิม
ครับผม
วันนี้ไม่ไปหรอก
เหมือนเดิม วันนี้ไป
กดกระดิ่งให้ด้วย วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับผม ตามนั้นโอเคบ๊ายบายจุ๊บ